โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ GarryKai Channel นะครับผมวันนี้เรา ได้พามาอยู่ที่ ตลาดแสมสาร ว้าว นี่ตลาดสด แต่จริงๆเรามาถึงนานแล้วนะฮะ แต่เพิ่งจะลงถ่ายคลิปไว้ก็นี่ของที่เรา สั่งมาครับ เยอะมากเลย ปลาหมึกหอยปู ครบ วันนี้ไม่มีตากล้อง เดินถือเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งพาไปดูตรง ที่พัก ที่เราได้จองไว้นะครับ ยังไง รอดู มาเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูตลาดของสดกันที่แสมสารนะครับ นี่ มีกุ้ง หอยปู เพียบ เพียบเลย เป็นไงของ ดูผู้คน โอ้โห อ่ะ มาฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตลาดสดนะครับผมตรงแสมสารนะครับผม เพื่อนๆใดที่มานะครับ ก็ลองแวะมาดูครับ ติดกับที่พักเลยนะ โอ้เยอะแยะมากมายครับผม ของสดๆทั้งนั้น ไปครับผม หลังจากที่เรา ซื้อของที่ตลาดสดนะครับ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้เรากำลังจะไป ที่พักนะครับผม นี่เป็นไง ตลาดสดอยู่ติดทะเลเลยนะ เห็นไหม ว้าว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่พัก กู โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ มาถึงที่พักแล้วนะครับผมนะฮะชื่อรีสอร์ทที่เราจะพักในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับผม โฮมสเตย์ นี่ฮะ กับหัวใช่ไหม โฮมสเตย์แก้มฉุยนะครับผมนี่แหละถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมีรถมารับพาเข้าไป นู่น ทางด้านในตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างใน จ้ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่พักกันแล้วนะครับ อยู่ที่รีสอร์ทนะฮะแก้วฉุยนะครับผม ก็คือแสมสารนะวันนี้เรามานี่ ที่พักอยู่แถวนี้ติดริมทะเลเลยไง บรรยากาศดีเดี๋ยวรอดูตอนคืนเราอาจจะตกหมึกแถวๆเนี้ยครับ หรือไม่ก็ออกนั่งเรือออกไปทางด้านนู้นนะครับ บรรยากาศดี กลางคืนน่าจะ ดีฮะ มาเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ ของสดที่เราแวะซื้อที่ตลาดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
โหปะเนี่ย
โอ้โหเป็นไงเรา โอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับอันนี้เป็นไงครับด้านหน้าห้องพักนะครับผมบรรยากาศ โอ้โหเป็นไง อย่างฟินครับผม ตอนนี้เวลาประมาณอยู่ที่5 โมงอีกประมาณ9 นาที5 โมงครับ แดดก็ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยวมารอดูกันตอน ค่ำๆกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งแล้วกันครับผม ยาว สวัสดีกันยามเช้าด้วยนะครับตอนนี้ จัดข้าวต้มยามเช้ากันหน่อย ก่อนกลับบ้านกันนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเรามาดู วิถีชีวิตแถวตรงริม ทะเลตรงนี้นะครับแถวแสมสารนะครับนี่อาชีพ ตากหมึก โอ้โห นี่นะครับหลังจากที่เราดู วิธีการทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยฮะชาวประมงแถวนี้นะครับก็เนี่ย ปลาหมึกก็จะเอามาตาก แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้นะครับ แถวนี้นะครับแสมสารเนี่ย โอเค นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะต้องขอลาไปแล้วนะครับผมก็เราก็มาอยู่กันที่โฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์นะครับแก้วฉุยนะครับผมที่แสมสารนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอ bye bye ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมฝากกด ติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมกับ GarryKai Channel นะครับผมวันนี้ GarryKai Channel bye bye ไปก่อนแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ